กิจกรรมเสริมสร้างองค์กรคนดี สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ โดยนางอภัสราชุมทองจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ขอนำเสนอกิจกรรมเสริมสร้างองค์กรคนดี ซึ่งได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรได้ปฏิบัติตามหลักศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม เอกลักษณ์และอัตลักษณ์ไทย โดยมีสาระสำคัญดังนี้ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ได้ประเมินองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดดเด่นตามเกณฑ์การประเมิน ชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ของแผ่นแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำเสนอคุณธรรมสี่ประการ ความโปร่งใสตรวจสอบได้ วินัย สุจริต จิตอาสา ต่อสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อน สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ สู่การเป็นองค์กรคุณธรรมสี่ประการข้างต้น โดยกำหนดปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ นำไปสู่ผลงานดังนี้ ประเด็นคุณธรรมด้านความโปร่งใส ได้มีการกำกับดูแล การรับและนำส่งเงินรายได้อย่างใกล้ชิด ตรวจสอบทุกขั้นตอน ประเด็นคุณธรรมด้านมีวินัย กำชับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่ายให้แต่งกายสุภาพ เรียบร้อย ตามนโยบายของจังหวัด ปฏิบัติงานให้ตรงต่อเวลา จัดกิจกรรมเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระ รับมอบนโยบายการปฏิบัติงานทุกวันจันทร์ รักษาสุขภาพ เพื่อให้สุขภาพที่ดี มีการประกวดการลดน้ำหนัก พร้อมรับรางวัลสร้างแรงจูงใจ รางวัลที่หนึ่ง สามพัน บาท รางวัลที่สอง สองพัน บาท รางวัลที่สาม หนึ่งพัน บาท และรางวัลชมเชย ห้าร้อย บาท จัดกิจกรรมพี่สอนน้อง เพื่อให้เข้าใจในภารกิจ นำไปสู่การบริการที่เป็นเลิศ ประเด็นคุณธรรมด้านสุจริต ส่งเสริมทำความเข้าใจให้ความรู้เรื่องมาตรการ การส่งเสริมคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงาน ไม่รับของขวัญ และของกำนัลจากการปฏิบัติหน้าที่ มูลค่าเกิน สามพัน บาท ประเด็นคุณธรรมด้านจิตอาสา กำชับเจ้าหน้าที่ให้ความสนใจร่วมกิจกรรมจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาศาสนสถาน พื้นที่สาธารณะ จัดกิจกรรม ห้าส ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ทุกวันพฤหัสบดี เพื่อความสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว จรรโลงไว้ซึ่งวัฒนธรรม เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ ด้วยการแต่งกายชุดผ้าไทยพื้นเมือง ทุกวันอังคาร และชุดผ้าไหมพื้นเมือง ทุกวันศุกร์ สร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากร ด้วยการมอบรางวัล แต่งกายด้วยผ้าไหมดีเด่น สืบสานประเพณีแซนโดนตา แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบ ของทุกปี ซึ่งเป็นประเพณีชุมชนเขมร ในวันดังกล่าว ญาติพี่น้องจะมารวมตัวกันระลึกถึงบรรพบุรุษ ทำบุญถวายสังฆทาน ในโอกาสสำคัญสำคัญ เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ อยู่ดี มีสุข ทุกภารกิจสำเร็จมาได้ด้วยความสามัคคีของพี่น้อง สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ